จากที่แป้งเองได้เข้ารับการกลืนแร่เพื่อรักษามะเร็งไทรอยด์มาหลายครั้ง แน่นอนว่าร่างกายทั้งอ่อนแอและไม่มีแรง จะออกแรงทำนั่นทำนี่หนักๆก็ไม่ค่อยไหว การรับรสก็เพี้ยน ทั้งผะอืดผะอม เป็นผลจากที่ร่างกายเราขาดฮอร์โมนทดแทน และจากการกลืนแร่รังสี บางทีก็แทบนอนซมอยู่กับเตียงเลยแหละ แรกๆ ตอนที่ยังไม่รู้จักกับ imura ก็ดื่มแค่น้ำมะพร้าว กับทานผลไม้ที่สดชื่นสดชื่น แต่พอได้มารู้จักกับ imura ด้วยรสชาติที่ดื่มง่ายมากๆ เหมือนน้ำผลไม้ที่มีรสหวานอมเปรี้ยว ช่วยให้แป้งเจริญอาหารมากขึ้น มีแรงทำสิ่งต่างๆ มากมาย สามารถออกไปเที่ยวเล่น ไปทานอาหารในร้านที่ไม่เคยไป ได้ใช้เวลากับเพื่อนๆ ครอบครัว จนหลายๆ คนก็ทักว่าดูไม่เหมือนคนป่วยเลย ส่วนตัวแป้งนะ ดื่ม imura แล้วรู้สึกว่าร่างกายมีภูมิคุ้มกันดีขึ้น ไม่ค่อยห่อเหี่ยวนอนซมแล้ว ทุกวันนี้แป้งก็ยังดื่มเหมือนเดิม เน้นดื่มก่อนนอนวันละหนึ่งซอง จะได้ช่วยให้นอนหลับสบายด้วย ต้องขอบคุณ imura ที่อยู่เคียงข้างกันในทุกๆ เข็มและตลอดการรักษา ส่วนเพื่อนๆ ชาวม้าคนไหนที่เพิ่งรับการรักษา imura เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่แป้งอยากแนะนำมากๆ สุดท้ายนี้แป้งเชื่อว่าเพื่อนๆ จะผ่านทุกๆ ขั้นตอนไปได้ แป้งขอเป็นกำลังใจให้นะคะ